เมื่อฉันถาม เอ ไอ ว่า Bangkok eSIM คืออะไร โอ้ยข้อมูลมาเต็มเลยไปไปฟังกัน
Bangkok eSIM Travel Internet eSIM ทั่วโลกโค้ด Bangkok eSIM เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการ eSIM สำหรับนักเดินทาง บริการหลักให้เลือกซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตผ่าน eSIM ตั้งแต่แพ็กเกจใช้งานจำกัด แพ็กเกจมีระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งวันจนถึง สามสิบ วันขึ้นไป ขั้นตอนใช้งานง่าย เลือกประเทศที่ต้องการและแพ็กเกจชำระเงินแล้วจะได้รับ คิว อาร์ Code ผ่านทางอีเมล สแกน คิว อาร์ Code บนมือถือเพื่อติดตั้ง eSIM เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตเมื่อไปถึงจุดหมาย ข้อดีของ eSIM จาก Bangkok eSIM ไม่ต้องเปลี่ยนซิมการ์ด ไม่ต้องเปิดโรมมิ่งเหมาะกับคนที่ใช้มือถือรุ่นที่รองรับ eSIM อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง และมีนโยบายคืนเงิน ถ้าติดตั้งไม่สำเร็จ มีบริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมาะกับใคร นักเดินทางหรือ Digital Nomad ที่ต้องการเชื่อมต่อเน็ตตลอดเวลา ผู้ที่ไปเที่ยวและไม่อยากพกซิมการ์ด คนที่ต้องการวิธีท่องเที่ยวแบบสะดวกทันสมัย ไม่ต้องพึ่ง Wi-Fi สาธารณะ สรุปคือ Bangkok SIM คือผู้ให้บริการติดตั้งเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตในต่างประเทศ โดยสะดวกไม่ต้องเปลี่ยนซิมและพร้อมใช้งานทันทีเมื่อถึงจุดหมาย คุณสนใจใช้งานระหว่างเดินทาง เพียงแค่เลือกแพ็กเกจและสแกน คิว อาร์ Code ก็เชื่อมต่อได้เลย
ChatGPT เดี๋ยวนี้มันฉลาดนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะรู้จัก Bangkok eSIM กันหรือยัง ถ้าอยากรู้จัก Bangkok eSIM มากขึ้น ไปที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ